ขณะเดียวกัน ประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลก็ต้องยอมรับเพราะเขาประกาศชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ
ยกเลิกการเกณฑ์ทหารอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ไปเวทีของพลังประชารัฐจัดเวทีย่อยที่สวนเบญจศิริ ที่นี่สกลธีภัททิยกุลแกนนำกทมของพลังประชารัฐ ชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรค มีการติดป้ายเป็นพื้นที่ปลอดภัยหลังจากก่อนหน้ามีการเผชิญหน้าคงจะจำได้
ค่ะ
ไฮไลท์มันคงจะอยู่ที่คุณชัยวุฒินี่แหละ พูดถึงประเด็นเรื่องประเทศไทยมาจนถึงวันนี้ ต่างชาติเขาชื่นชม แต่พรรคการเมืองไปสร้างปัญหาว่าสร้างเรื่องว่าไทยมีปัญหาอยากไปอยู่เมืองนอกอย่างโน้นอย่างนี้ ยกกรณียุโรปฝรั่งเศสประท้วง เยอรมันก็ประท้วง แล้วก็พาดพิง นี่ขนาดคุณชัยวุฒิเมื่อวานนี้บอกกับผมว่าพลเอกประวิตร ท่านคอยเตือนอยู่เป็นระยะ โอ้ เราจะก้าวข้ามความขัดแย้งเบาลงสักนิดหนึ่งเมื่อวานนี้คุณชัยวุฒิตึงจัดเลย พาดพิงไปถึงเจ้าสัวหมื่นล้าน อพยพมาจากจีนมาอยู่ในไทยแต่ไม่สำนึก พูดถึงประเด็นไล่เรียงรายละเอียด เจ้าตัวบอกนะ วันนี้ชาวต่างชาติกี่ล้านคนที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น เชื่อมั่นประเทศไทย บรรพบุรุษผมก็เป็นคนจีนได้รับการสั่งสอนมาตลอดว่าต้องกตัญญูต่อชาติและกษัตริย์สำนึกบุญคุณแห่งแผ่นดิน แต่มันมีกลุ่มคนอีกแบบหนึ่งเกิดขึ้น ผมรับไม่ได้ที่จะมาเนรคุณแผ่นดิน ท่านผู้ชมแล้วก็ไล่เลียงไปถึงพรรคการเมืองบางพรรคโจมตีเศรษฐกิจรัฐบาล ทั้งที่ตัวเลขเรื่องการขายรถยนต์เนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คงจะหมายถึงเหมือนที่พูดพาดพิงนั่นแหละท่านผู้ชม อ่ะไปฟังบางช่วงบางตอนดู
บ้านเมืองมั่นคงเข้มแข็งทำให้ทุกคนเชื่อมั่นและมาเที่ยวเมืองไทย ถึงแม้จะมีนักการเมืองบางคนอยากใช้เรียกชื่อเรียกว่าไพร่หมื่นล้านแล้วกัน นะไอ้เจ้าสัวหมื่นล้านก็ได้จริงไม่ใช่ไพร่หรอกนะครับ คอยพูดว่า โอ้ยประเทศไทยเนี่ยแย่มากเลย ไม่มีโอกาสให้ลูกหลานเราเราต้องเปลี่ยนประเทศจะได้มีโอกาส เฮ้ยคุณเคยถามอากงอาม่าคุณไหมเคยถามพ่อคุณไหมอพยพมาจากประเทศจีนจากเมืองจีน เสื้อผืนหมอนใบ มาหาโอกาสมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย จนร่ำรวยมีธุรกิจ เป็นแสนล้าน จนมีตังค์มาทำพรรคการเมืองแล้วกัน แต่วันนี้ มาบอกว่าประเทศไทย ไม่ให้โอกาสคน มันจริงไหมครับ วันนี้ชาวต่างชาติเนี่ยมาหาแรงงานในกรุงเทพกี่ล้านคนหาโอกาสในเมืองไทย เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นมาพึ่ง พระบรมโพธิสมภาร เขาเชื่อมั่นในประเทศไทย เขาเชื่อมั่นในในหลวง ที่ให้โอกาสให้ทุกคนมาอยู่อย่างมีความสุข ผมก็ยอมรับ อากงผมก็เป็นคนจีน เขาสอนผมตลอดนะครับว่าเราต้องรัก แผ่นดินที่เราอยู่ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราต้องกตัญญูต่อแผ่นดินถ้ามีคนแบบ แบบนั้นน่ะ มาเนรคุณแผ่นดินน่ะ ผมรับไม่ได้ กิจประเทศมันไปได้ครับไปได้จนวันนี้เราก็รู้ ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดจากอุตสาหกรรมรถยนต์คือตระกูล จึงรุ่งเรืองกิจใช่ไหมครับ เป็นหมื่นล้านเขาเรียกไพร่หมื่นล้าน แต่ผมเรียกเจ้าสัวหมื่นล้านดีกว่านะครับเพราะเขาไม่ใช่ไพร่แน่นอน เวลาไปปราศัย ก็บอกว่าพรรคการเมืองอื่นพรรคโน้นพรรคนี้ เป็นพรรคของนายทุน ไม่ทำเพื่อประชาชน เฮ้ย แล้วพรรคอนาคตใหม่มันไม่ใช่พรรคของนายทุนเหรอวะแต่พรรคพลังประชารัฐ ผมยืนยันว่า หัวหน้าพรรคของผม ลุงป้อมตั้งใจมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ไม่เคยมีนายทุนกลุ่มไหนมานั่ง มาสั่งมาประชุมกับพวกเรา แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน ประสานงานกับทุกกลุ่มจนวันนี้เราเป็นรัฐบาลมาได้สี่ปีนะครับ ถ้าไม่มีลุงป้อมผมยืนยันเลยครับไม่มีทางอยู่ครบได้ และลุงป้อมเนี่ยแหละครับก็จะเป็นเสาหลักเป็นแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้พวกเราได้ทำงานต่อไปให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า และพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีอย่างแน่นอนครับพี่น้อง
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่คือบางช่วงบางตอนเท่านั้นเองนี่ดุเดือดจริงๆตึงจัดเลยเมื่อคืนนี้ ยังมีเรื่องเกณฑ์ทหารนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง